เพราะว่าได้ข่าวว่าคุณพ่อมีข้อแม้อยู่กับยาย่าข้อหนึ่งในการทำงาน
ใช่ค่ะตั้งแต่ตอนที่เข้ามาเลยค่ะว่าถ้าเกรด
พ่อบอกว่า
drop ลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ให้ทำงานแต่มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเกรดหนูดีขึ้น
ตลอด
ตลอดค่ะเพราะมันเป็นแบบว่าแรงผลักว่าแบบ
เราก็อยากทำงานตรงนี้
ใช่ละอยากลองดู
อืม
แล้วก็อยากที่สำคัญคืออีโก้สูงมั้งคะอยากจะแบบว่าทำให้พ่อเห็นว่าฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาชนะ พี่ถามถึงการทำงานตั้งแต่วันแรกที่เราไม่อยากลงจากรถจนมาถึงวันนี้ เสน่ห์ของการทำงานตรงนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากยึดมันเป็นอาชีพอะคืออะไรของวงการบันเทิง
หนูว่า เราเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมนุษย์เยอะมากเลยค่ะทำให้เราเข้าใจโลกมากๆแล้วที่สำคัญมันทำให้เราโตขึ้นด้วยค่ะคือจริงๆหนูอาจจะดูว่าติงตองพูดไม่รู้เรื่องแต่จริงๆหนูก็มีความรับผิดชอบสูงค่ะ
อืม อืม
ซึ่งมันต้องขอบคุณวงการที่ทำให้เรารู้ว่าทีมเวิร์กเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกเลยค่ะบางวันเรารู้สึกอารมณ์เสียหรือว่าอารมณ์ไม่ดีแต่มากองทุกอย่างมันต้องหายไปค่ะเพราะว่ามันมีอีกหลายชีวิตที่กำลังรอเราอยู่เพราะฉะนั้นการที่เราต้องมาตรงเวลา
อืม อืม
การที่เราต้องแบบว่าจำบท
อืม
ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องรับผิดชอบตัวเอง
อืมทีนี้สำหรับน้องๆบางคนที่แบบโอ๊ยเหนื่อยจังเลยเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแค่เรียนก็เหนื่อยแล้วในขณะที่ยาย่าเนี่ยต้องทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอยากให้แบบว่ามีเหนื่อยมีท้อยังไงหรือเอาชนะความเหนื่อยความขี้เกียจของเราได้ยังไง
เท่าที่หนูเข้าใจนะคะทุกคนที่บอกว่าเหนื่อยทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันคือความที่เราไม่ผลักตัวเองพอค่ะแล้วหนูก็มีช่วงนั้นที่รู้สึกว่า มันยากเกินไปขอทำอะไรสักอย่างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเรามาคิดดูมันคือความขี้เกียจเหรอคะที่ทำให้เรา
อืมอืมอืม อืม
คิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นหนูว่าทุกคนต้องแบบว่าคิดให้ถูกว่าเรามีความรับผิดชอบอะไรบ้างในชีวิตที่เราต้องทำเพราะฉะนั้นถ้าคิดแบบนี้เหนื่อยยังไงก็ต้องทำอยู่ดีค่ะเพราะว่าเราบอกตัวเองแล้วว่าเราต้องทำให้ได้
อืม อื ม อืมก็เรียกว่า
พูดรู้เรื่องใช่ไหมคะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง กำลังจะดีอยู่แล้วด้วยนะจริงๆ
<laughs>
เอาล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เราถือว่าเราคุยกับยาย่าในส่วนของการทำงานเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับยาย่ากันต่อในเรื่องส่วนตัวอีกนิดนึงค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
เอาละค่ะกลับมากับยาย่านะคะใน #switch คือก่อนหน้านี้จะให้ทุกคนน่ะเข้ามาฝากคำถาม